สวัสดีครับ วันนี้ผมมีร้านขาย Robux สุดคุ้มมานำเสนอชื่อร้านว่าลาวาบัคระบบกลุ่ม rate 4มีบริการกดผล Blox Fruits rate 7และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายยังไงอย่าลืมเข้าไปใช้บริการได้ที่ลาวาบัค
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม EDITTY นะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Undercover Trouble นะครับผมแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือปัญหาสายลับครับคุณผู้ชม โดย map นี้เนี่ยมันจะคล้ายๆ mod ของ Gmod นะฮะ ก็คือมันจะมีฝ่ายซ่อนแล้วก็ฝ่ายหา ฝ่ายซ่อนเนี่ยเราก็จะเนียนไปกับฝูงชน NPC ครับคุณผู้ชม คือเราเนี่ยจะสามารถ Copy ตัวละคร NPC ได้ทุกท่าน เนียนไปกับฝูงชนนะครับทำให้ฝ่ายหาเขาสับสนฮะว่าเราคือใครกันแน่ นี่แหละครับก็คือวิธีการชนะของฝ่ายซ่อนนะ ถ้าเวลาหมดเนี่ยแล้วเขาหาเราไม่เจอก็แปลว่าเราชนะนะครับ ส่วนฝ่ายหาทำหน้าที่หาครับ หาไอ้คนเนียนเป็น NPC เนี่ยว่ามันคือคนไหน ถ้าดูจากในรูปเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> มันกำลังจะโดนฆ่าครับ คนที่ปลอมเป็น NPC
<laughs> อย่าฆ่ากู
เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ ผมมีคำถามครับ คือคลิปต่อๆไปเนี่ยคุณผู้ชมอยากเห็นผมใช้หน้าตานี้อยู่หรือเปล่านะ คือถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากเห็นก็บอกผมได้นะ <laughs> แต่ผมพอจะรู้อยู่ครับว่าทำไมถึงไม่อยากเห็น
เพราะมันหล่อเหลาเกินไปนะสิ
เพราะมันน่ากลัวใช่ไหมกลับไปใช้หน้าเดิมน่าจะน่ารักกว่าเนาะโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมไปที่เรียบร้อย ดูจากเลเวลผมได้ ผมลองไปเล่นมา 2 เกมทุกท่าน ได้เป็นฝ่ายหา 2 เกมเลยครับผม ก็เรียกได้ว่าหาจนครบนะครับคุณผู้ชม ไม่มีใครรอดจากน้ำมือผมไปได้เลยครับ
พี่มันเก่งอยู่แล้วนัง
โอเคครับ แบบนี้มันก็จะคล้ายๆ Garry's Mod แนวคุณผู้ชม มีอาวุธคล้ายๆกันเลย มีชะแลงนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นไม้เบสบอลเอาเปลี่ยนไม่ทันแนะเราได้เป็นผู้ซ่อน เอาละครับผม เกมเริ่ม โอ้คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ เราฝูงชน EDITTY <laughs> ดูไม่ออกเลยว่าตัวไหนตัวจริงตัวปลอมนะครับ ผมจะเดินเนียนๆตาม step NPC นะครับ step NPC เกมนี้คือเดินไปเดินมาสินะ ดูคนหาคนนี้ครับ คนหาคนนี้ฟาดไปมั่ว <laughs> เอาล่ะเราเนียน เดินหยุดเดินหยุดฟาดมั่วอุ๊ยอุ๊ยฟาดโดนวิ่งครับจังหวะนี้ซีดูบะซาซาซือซุปเปอร์เซโด <laughs> เฮ้ยรอดครับ แปลงเป็นผู้หญิงยืนเนียนๆแป๊บ เขาน่าจะหาเราอุ้ยเจอเฮ้ยกด skill E นะครับผมเป็นความเร็วสูงจะทำให้เราอมตะชั่วขณะนะครับนี่คุณผู้ชม ผมเปลี่ยนตัวเป็นโครงกระดูกเพื่อความเนียนนะ รอดครับผมเขาหาเราไม่เจอแล้ว
โอ้โหกูนี่มันเก่งจริงๆนะ
เหลืออีก 30 วินาทีหมดเวลา เราเป็นโครงกระดูกที่เดินต้วมเตี้ยมอย่าสงสัยเรา <laughs> ผมเนียนมากอะเอาจริงนะครับ และเราเนี่ยไม่สามารถดูได้ด้วยนะว่าเพื่อนเขาแปลงเป็นตัวอะไรนะครับ คนที่เป็นฝ่ายซ่อนนะ นี่ผมเดินเนียน เดินชนกำแพงไปสักนิดนึง เหลือเวลาอีก10 วิครับ คุณผู้ชมคิดว่าเขาจะจับผมได้ไหม ผมว่าไม่น่าได้แล้วนะ 5 4 3 2 1 หมดเวลาชนะแล้วครับผมนี่ฮะเราจะเห็นคนที่มีไฟสีฟ้าตามหลังคือพวกเดียวกับเรานะฮะเราเวล2แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนอาวุธหน่อยละกันเราใช้ไม้เบสบอลในการต่อสู้นี่เวลาเป็นฝ่ายหาเนี่ยเราจะใช้ไม้เบสบอลตีเขานะ <laughs> ไอ้พวกที่ซ่อนเนี่ยผมจะจับ
ที่ตูด
ให้หมด <laughs> มาครับเรามาเป็นนักสืบกันดีกว่า มาดูว่าใครทำพฤติกรรมแปลกๆ ตอนนี้ขอวิ่งหาก่อนนะฮะ ผมสังเกตเห็นคนหนึ่งทุกท่าน คนนั้น เขาวิ่งอยู่ไกลเพื่อนมากครับ มันแปลกๆนะคนนี้แปลกๆฟาดเอ้าถูกจริงด้วย เอาละฟาดไปไหนเล่าตีด้วยไม้เบสบอลเรียบร้อย โอ้การเป็นนักสืบคนนี้เช็คครับเช็คคนนี้เช็คคนนี้ใช่ไหมอ้าวใช่ครับผมเฮ้ยเจอสองคนติดเลยนะเจอสองคนติดเลยฟาดฟาดฟาดเอ้ยทำไมไม่ตายตุ๊บเรียบร้อย <laughs> ตายยากแท้ อุ๊ยนี่ไงครับคุณผู้ชมผมตีผิดครับผมหาเราต้องหาต่อฮะถ้าเกิดว่าผมตีผิดเรื่อยๆเนี่ยอาจถึงตายได้เลยนะ เดี๋ยวผมสงสัย คนที่มีหมวกหนังสืออยู่ข้างบน ใช่ไหมโอ้โหไม่ใช่ ไม่น่าสงสัยเลย <laughs> ตีต่อ
ผิดอีกแล้วเหรอกู
ลางสังหรณ์ผมบอกว่าผู้หญิงคนนี้คือ NPC ครับ <laughs> เราไม่น่าเป็นนักสืบนะสืบที่ไหนโจรรอดที่นั่นอ๋อเราชนะครับเราได้ perk ใหม่มาครับผมไม่รู้ว่าคือ perk อะไรนะครับ เดี๋ยวอ่านแป๊บนึงนะเข้าสู่สถานะเล็กดออ๋อเป็น perk แกล้งตายฮะเฮ้ยน่าสนใจนะเดี๋ยวผมไป Robux ก่อนแล้วกันนะครับพอดีว่ามันต้องใช้เงิน 2,200 เพื่อซื้อ perk นี้นะโอเค จัดไปครับซื้อ perk <laughs> ผมเห็นชุดสไปเดอร์แมนแล้วผมก็นึกถึงเพลงนะครับมันมีเพลงหนึ่งร้องว่าอยากเป็นสไปเดอร์แมน <laughs> มันหาอะไรอุ้ยโดนแล้ว ได้เวลาแล้วครับผมจงใจให้เขาตีเรานะเพราะว่าผมอยากลองไอ้ skill ที่เราได้มานะครับอึ๊บกดใช้ไป นอนนิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราตายแล้วนะเพื่อน เราตายแล้ว เขาเชื่อว่าเราตายแต่ที่จริงเรายังอยู่ไปแล้วกู <laughs> เกือบตายโอ้เป็น skill ที่เรียกได้ว่าวัดใจสุดๆเฮ้ยมันมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะจังหวะนี้จุก ฮึบแอบกำแพง รอดฮะ เหลือเวลาอีก6 วินะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมตื่นเต้นอะคือเราโดนฟาดทีเดียวน่าจะไปหวัน เราผ่านครับผม <laughs> อยากเป็นสไปเดอร์แมน เราได้เป็นสไปเดอร์แมนแล้วคุณผู้ชม แกล้งเป็นสไปเดอร์แมน bot นะฮะ เดินไปชนกำแพงเดินไปเดินมาอุ้ยโอ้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 ตายกูตายตายแน่ตายแน่ฮึบจุกแต่เวลาจุกกระโดดหลบซ้ายขวาสลับตัวไม่ทันแตกลาก่อนนะครับสไปเดอร์แมนลาก่อน <laughs> เพื่อนอย่าเพิ่งหันมาทางนี้นะเพื่อนขอแอบเนียนๆโอ้ยโดตีเล็กดอก skill ช่วยชีวิต มาดูสิ มันจะมีคนหลงเชื่อไหม อ้าว ออกไม่ได้ เอ้า ออกไม่ได้ <laughs> คุณผู้ชมครับคือ <laughs> เล่นมาแล้วก็เจอบั๊กครับผม เอาเดี๋ยวนะ นี่มันคือบั๊กที่ดี ทุกคนเดินผ่านเราไปหมดเลยครับคือเขาคิดว่าผมเป็น NPC ที่โง่เง่าเต่าตุ่นเดินมาติดบั๊กนะแต่ที่จริงไม่ใช่กูคือ player <laughs> อ่ะคุณผู้ชมมาดูกันครับใน30วินาทีที่เหลือเนี่ยตัวละครผมจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า <laughs> โอ้โหน่าสงสารบอทโดนทุบตาย แต่ว่าเรารอด แบบ what the fuck นี่ไงสไปเดอร์แมนถึงกับหยุดดูเลยครับว่ารอดได้ยังไง <laughs> โอ้เขาจะว่าผม hack ไหมเนี่ยที่เราไม่ได้ hack นะ โอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แบบไว้ให้นะครับทุกท่านโอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
I'm okay.